สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ Yamaha นะครับ M-SLAZ นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับคันนี้สีดำเดิมๆสภาพเดิมๆนะครับ สวยมาก เดิมๆแห้งๆเลยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ล้อยางนะครับ เดิมๆไมล์น้อยนะครับคันนี้ท่อเดิมนะครับ มีเปลี่ยนท้ายสั้นมานิดหน่อยนะครับ ชุดสีสวยนะครับผมอาจจะมีรอยขีดข่วนบ้างนะครับ ตามการใช้งาน โดยรวมยังสวยสะอาดเลยนะฮะ มีตำหนิหน่อยนะครับ สติกเกอร์ลอกนิดนึงนะครับตรงนี้ เครื่องยนต์เดิมๆนะครับ พร้อมใช้งานเลยแห้งๆเลย เครื่องดีมากนะครับ จะดูไมล์กันนะครับผม คันนี้ไมล์น้อยนะครับ ไมล์อยู่หนึ่งหมื่นนะครับ หนึ่งพันโลนะครับ โดยรวมสวยสะอาดมากนะครับ เจ้าของจอดในร่มตลอดเลย ดูแลดีมากนะครับคันนี้ คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบนะครับ ใครสนใจนะครับก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ